สวัสดีครับ พบกับ Fishing for Fun นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรอกตระกูล Airgear มีทั้ง bait และ spin นะครับ จะมีอะไรบ้างแล้วเป็นอย่างไรบ้างไปดูกันเลย มาที่ตัวแรกนะครับเป็นรอก bait casting ทรงกลมนะครับ Airgear blacket ขนาด หกพัน นะครับเบอร์ หกพัน ตัวนี้คุณสมบัติค่อนข้างเด่นเลยนะครับ สีใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เห็นไหมครับ สีแดง spool สีดำ สีฟ้า spool สีดำ สีม่วง spool สีม่วง สวยมากนะครับ ตัวนี้เป็นผลิตรุ่นใหม่นะครับ สีจะเป็นสีที่ทนทานนะครับ ไม่ลอกนะ โดนน้ำโดนฝนไม่มีลอกแน่นอนนะครับ รอบของเขานะครับ รอบ ห้า สาม หนึ่ง นะครับ ลูกปืนเป็นลูกปืนสแตนเลสให้มาถึง หก ลูก พร้อมลูกปืนกันตีกลับ หนึ่ง ลูกนะครับ เบรกนะครับกำลังเบรกสูงสุดถึง เจ็ด กิโล แล้วก็นะครับ คุณสมบัติลายนะครับ สามารถใส่ หน้าตัดเต็มๆเลยใส่เอ็นหน้าตัดเต็มๆ ยี่สิบ ปอนด์ได้ถึง สามร้อยยี่สิบ เมตรอุ้ยตัวนี้สีใหม่โคตรสวยนะครับ เสียง ดูเลย โอ้โห โคตรหวาน spool ทำแบบใหม่ ลื่น smooth นะครับอ่าถ้า Fishing for Fun ตอนนี้สามารถมาเลือกได้ทั้ง สาม สี เลย สำหรับตระกูล Airgear แล้วตัวต่อไปไปดูกันเลย มาดูกันอีกหนึ่งรุ่นนะครับ เป็นรุ่น spinning รอกตระกูล Airgear ตัวนี้ รุ่น Airgear Demon และ Airgear Demon Pro คุณสมบัติของรอกตัวนี้โคตรแจ่มบอกเลย ดูนะครับ spool ตัวนี้ การเราเตอร์ตัวนี้การหมุนเนี่ยเขาปรับจูนมาให้เพื่อ balance มากกับพวก spool และ body ของเขานะครับ จะหมุนลื่นมากเลย ลื่นมาก เสียงกริ่งไม่ต้องแต่งแล้ว แต่งมาให้จากโรงงานเลย มาฟังเสียงกริ่งกัน ลูกปืนเป็นลูกปืนสแตนเลสสามลูกและการตีกลับหนึ่งลูกเพื่อความแข็งแรงและทนทานของลูกปืน ตัวเบรกครับมาก็ได้เลย เบอร์ สองพัน เบรก เจ็ดจุดแปด สามพัน สิบจุดหก สี่พัน สิบสามจุดหก กิโล ห้าพัน สิบห้า กิโล และเบอร์ หกพัน สิบห้าจุดแปด กิโลทั้งคู่ เบรกตัวนี้ ทำมาให้แบบเนียนๆเลยเบรกแน่นและเบรก smooth มากไหลๆไม่มีกระเด้าไม่มีสะดุด ในส่วนรุ่นของ Demon Pro เนี่ยจะเจาะรู spool เพื่อความสวยงามและทำสีเป็นแบบสีไทเทเนียม ทั้งสองรุ่นแขนจะเป็นแบบเกลียวนะครับบางคนตกใจว่าหมุนไม่ได้เป็นแบบเกลียวนะครับเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าถอยหมุนหลังเนี่ยจะเป็นการพับเก็บและถอดออกส่วนเดินหน้าจะหมุนเป็น ให้มันแน่น นะครับหมุน smooth มาก เป็นไงครับชมทั้งสองรุ่นแล้ว ทั้ง bait และ spinning สนใจสามารถ ติดตามได้ที่เพจ Fishing for Fun อุปกรณ์ตกปลาบ้านโป่ง นะครับ หรือมาที่หน้าร้านได้เลยมีสองสาขานะครับ สาขาหนึ่งตลาดปลาสวยงามอยู่ซอยห้าและสาขาสองอยู่เส้นเบิกไพหุบกระทิง นะครับมาได้เลยหรือโทรมาที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เก้า ห้า ห้า สี่ ศูนย์ เจ็ด ตามเบอร์นี้ได้เลย แล้วเจอกันครับผม